เราย้ายเข้าห้องเช่าราคาถูกที่เพื่อนแนะนำ ตอนแรกก็รู้สึกดีนะ แต่พอเริ่มอยู่ไปเรื่อยๆ ก็เริ่มเจออะไรแปลกๆ กลางคืนได้ยินเสียงลากของบนห้อง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างบนเลย บางทีก็ได้ยินเสียงคนเดินลากเท้า วนไปวนมาหน้าห้องเรา บางคืนรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมอง ตัวชาไปหมด พอหันไปก็ไม่เจออะไร แต่ความรู้สึกมันชัดเจนจนขนลุก คืนนั้นพีคสุด เรากำลังนอนอยู่ดีๆ ก็มีมือเย็นเฉียบมาแตะหน้าผาก พอเราลืมตาเห็นเงาดำทะมึนยืนอยู่ปลายเตียง ขนลุกซู่ไปทั้งตัว สติหลุด เช้ามาเราเก็บของทันที ไม่สนค่ามัดจำอะไรทั้งนั้น รีบเรียกแท็กซี่ตอนเช้ามืด แล้วหนีออกมาเลย ไม่กล้าหันกลับไปมองอีกเลย จนวันนี้ยังจำความรู้สึกหลอนๆตอนนั้นได้ดี ไม่คิดเลยว่าจะเจอเรื่องแบบนี้กับตัวเอง ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง